กับสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทุกช่องทางนะครับวันนี้อาจารย์ไลฟ์3ช่องก่อนอื่นเลยเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็คือใครจะหนีก็หนีนะครับใครจะไปก็ไปเพราะว่าไม่ถูกนะครับ บอกแมนอยู่สันดานบ่ดี <laughs> เนาะพี่เนาะอาดามันหลดอ่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่ถูกไปออกออมสินอีกแล้วซึ่งออมสินเนี่ย
แสงมันไม่โอเค
เราให้ขนมไทยมาทั้งหมดหลายๆรอบเนี่ย ไปเข้าออมสินทุกรอบเช่นวันนี้ให้025ให้25ตัวเดียวนะครับไปออกออมสินงวดนั้นให้41เนาะงวดนั้นให้41ก็ไปออกออมสินซึ่งผมมองว่าอย่างนี้นะพี่ๆผมสุดฝีมือแล้วอ่ะผมสุดพลังสุดแม็กแล้ว สุดขีดของผมแล้ว ผมทำไม่ได้อ่ะ ผม อยากกล่าวคำนี้จังเลยอ่ะ วันนี้มาถึงผมอยากกล่าวคำหนึ่งมากว่า ผมยอมแพ้ไหมพี่น้องให้ผมยอมแพ้ซะ <laughs> ให้ผมยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ ให้ผมเลิกให้เถอะ <laughs> ผมมองว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมให้ไปแล้วช่วงนี้แบบ มันก็ไม่ถูกเนาะ ใครตามเดี๋ยวก็ไปเสียเงินเสียทองอีกนะครับจากที่เขาจะ สบายก็กลายเป็นทุกข์กว่าเดิมอีกเนาะผมก็เหนื่อยนะ นะครับ ผมว่าให้ผมเลิกให้เถอะเนาะ นะครับเอาเป็นว่าอย่างเงี้ย ใครไม่ชอบออกไปเลยนะครับไม่ต้องดูนะครับ เนาะออกไปเลยนะ สังหรณ์ใจว่าสวัสดีพี่จ๋านะครับสวัสดี 1,100 คนทางบ้านฟ้าแล้วก็ YT นะครับ YT ก็300กว่าคนนะครับ อ่ะส่วนอ่ะผมฟังจากปากผมนะว่า ออมสินเนี่ย มันไปเข้าทุกรอบ ที่ให้ขนมไทยและเป็นตัวเดียวที่ไปเข้า เช่น25ก็ไปออกออมสินรอบก่อน14จำได้ไหมก็ไปออกออมสินนะครับ คนยอมแพ้คือคนตายแล้วสู้โว้ย โอ้โห โอ้คำนี้จุกอกเลย คนยอมแพ้คือคนที่ตุยแล้ว เฮาว่าคันตุยนี่ กะเอาจังซี่ นะครับประกาศจากสำนักอาจารย์นอตตี้วันนี้วันที่1พฤศจิกายน2568พี่ได้ออมสินยินดีด้วยครับพี่จ๋า เอาเป็นว่า ผมก็ลงไปเฉยๆใครอยากได้ก็เอาใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอานะครับเอาเป็นว่า ให้ไปซื้อๆดีล่ะพอมีคำเบาอย่างสีเบาแล้ว เพราะว่า ใครอยากได้ก็เอาใครไม่อยากได้ก็กดบล็อกไปนะครับแค่นั้นพอนะครับไม่ต้องพูดเยอะ นะ ก็ทำสุดฝีมือแล้วฮักคือเก่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโอ้โหคนยังดูเยอะเหมือนเดิมบ้านหลังสีฟ้านี่ 1,800 ผมพูดจากใจเลยนะ ผมไม่รู้ว่าพวกพี่ นิสัยดีถึงดีถึงขั้นไหน ผมไม่รู้ว่าพวกพี่ เป็นคนที่ดีแบบนี้ถ้าวันหนึ่งผมมีเงินหมื่นล้านเมื่อไหร่ตามที่ผม คิดไว้ว่าผมจะมี ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังผมจะให้พวกพี่นี่แหละสบายก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่าขอบคุณพวกพี่ด้วยไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขหรือว่าอะไรเราก็อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้บางคนขำมาผมมีเงินหมื่นล้านตอนนี้ผมก็เกือบห่อนแล้วเด้อที่ว่าให้ฟัง หมื่นล้านบอกว่าหมื่นบาท <laughs> ตอนนี้หมื่นล้านผมก็เกือบถึงแล้วนะหมื่นล้านเราไม่หมื่นบาท อ่ะแล้วก็อย่างเดิมครับให้ด้วยใจนะครับ ช่วงนี้ใครจะตามก็ได้ไม่ตามก็ดีที่สุดนะครับไม่เข้าเลย นะก็ เมื่ออยู่ฟังโขงกับพ่อฟังโขงเขาป้าเขาดงไปอย่าร้องให้เด้อค่ะ FC ยังไม่ร้องเลย <laughs> ไม่ร้องครับไม่ร้องไม่ร้องพี่จ๋าไม่ร้องไม่ร้องวันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะสำหรับรอบหน้ามันคือการเสี่ยงโชคก็ขอบคุณก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณช่องนี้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 แล้วก็ช่องอื่นนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ยังกล้าดู ยังกล้าที่จะให้กำลังใจผมพวกพี่เป็นคนดีจริงๆนะครับ พวกพี่เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับในชีวิตผมที่ผมได้เจอขอบคุณที่เราได้มาเจอกัน ไม่ว่าวันที่เข้าพวกพี่ก็ยังอยู่ วันที่เข้าหลายๆงวดพี่ก็ยังอยู่วันที่ไม่เข้าพวกพี่ก็ยังอยู่ยังกล้าดูยังกล้าที่จะไปต่อพวกพี่เป็นคนดีจริงๆผมขออวยพรให้แล้วกันเนาะถ้าบุญที่ผมมีบุญใดที่ผมได้สร้างมาก็ขอส่งให้พวกพี่เจริญทั้งหน้าที่การงานนะครับการเงินเจอแต่คนดีๆพี่ดีกับผมก็ขอให้พี่เจอคนแบบเดียวกันนะครับเจอคนดีๆแบบเดียวกันทะเบียนรถอาจารย์แหมนะครับลงรถอย่างดีว่าถือพี่น้องผมมาว่าถือหมาขี่รถพี่น้องอ่ะก็ขอให้พวกพี่ มีความสุขแล้วก็เจอคนแนวเดียวกันนะครับเนาะขอให้ทุกๆอย่างเป็นของพวกพี่แล้วกัน รอบหน้า ก็ขอให้ถูกด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผมให้ ขนมไทยมันจะไปออกออมสินทุกรอบยังไงก็เอาไปไว้เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเจ้าของพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งสำหรับรอบหน้าอันนี้หมาขี่รถพี่น้องเห็นไหม อันนี้หมาขี่รถเลย หมาขี่รถ7ทะเบียนรถทุกคันผมมัน789หมดนั่นแหละเพราะผมไปประมูลมานะครับ เลขนี้ก็ป้ายก็อยู่ประมาณ200,000อ่ะ เอาเป็นว่าอีกสักครั้งเนาะเรา อีกสักเทือหนึ่ง อีกสักเทือหนึ่งแล้วครับพ่อ ภาวนาให้เป็นหมื่นล้านไวๆเถอะอาจารย์ขอบคุณครับ ไม่ถึงง่ายหรอกไม่รู้จะทำอะไรถึงจะได้เงินหมื่นล้าน <laughs> อ่ะเป็นแนวทางเนาะโอเคเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งทุกคน ผมไม่พูดยาวนะวันนี้ผมพูดสั้นๆพอ มันออกอย่างคือ เดี๋ยวไม่ต้องนี่ก็ได้ทะเบียนรถออนอสวยค่ะขอบคุณนะครับ แต่ผมก็ไม่ถูกหรอก อ่ะเพื่อนบ้านเดี๋ยวให้ทุกอันเลยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คนกันยังเบิ่ง 2,000 3,000 อยู่เมื่อกี้ อ่ะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องผมขอดูก่อนว่ามันออกอะไร มันออกอะไรนะ6 ตัวเดี๋ยวเอาอีกเครื่องหนึ่งก่อน หาข้อมูล6 ตัวเห็นนะ
3 2 3 4ไอ3 4 5 8 9 8
3 4 5 8 9 8 ข้างล่าง87บ่
3 4
งวดนี้ง่าย พี่ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ผมขอโทษ พี่ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ ต่อไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ขอโทษครับเดี๋ยวมันปิว <laughs> ขอโทษ ขอบคุณที่ยังอยู่นะครับอันนี้ 1,700 คนอันนี้700 คนอันนี้ โอ้โหอันนี้ก็ยังอยู่น่ารัก น่ารักน่ารัก ผมกราบแทบเท้าเลย มาหาถ้ามีโอกาสมาเจอกันที่สำนัก พี่พูดเลยนะพี่แคปรูปนี้ไว้หน่อยอะแคปรูปนี้ไว้หน่อย แคปไว้ ถ้าพี่มาหาผมที่สำนักพี่แคปคลิปนี้ไว้พี่เอารูปนี้ให้ผมดู ผมจะให้ของดีพี่ฟรี ผมจะให้กำไรพี่ฟรีนี่อยู่มือผมเนี่ยไม่ใช่ไอ้สีทองนะอันนี้มันของปลอม เนี่ยกำไรเรียกทรัพย์เนี่ยเห็นไหม เอ้ยมันบอกได้ป่ะหรอครับมาฟรี อ่ะพี่แคปไว้นี่แคปไว้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยอ่ะแคปเลย แคปเลยแคปหรือยัง ถ้าพี่มาสำนักได้เจอผมพี่เอา รูป
รูปให้เร็วอะไร
ให้ทีมงานดูเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกน้องไว้ ผมจะเอาให้พี่ฟรีเพราะพี่เป็นคนที่ดีมากหรือเจอผมที่ไหนเจอผมอยู่ตามทางพี่เอาให้ดูนี่อาจารย์หนูดูอาจารย์ในวันที่อาจารย์ล้มนะ เพราะว่าพี่คือคนที่ต่อลมหายใจให้ผม เหมือนคนกำลังใกล้ตุยนะแล้วพี่ดึงมือผมขึ้นมานะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย วันนี้ผมล้มผมแพ้ผมสู้ไม่ได้พี่ก็ยังบอกว่าเอาใหม่คำว่าเอาใหม่ผมเนี่ยใช้เปลืองเหลือเกิน นะ แคปไว้แล้วกันเนาะ นี่คือน้ำใจนะครับ
โอ้ปลาคุ้มดี
แล้วก็ถ้าวันหนึ่งผม
คุ้มไม่ดี
ฟุกทำธุรกิจเช่นแบรนด์น้ำหอมรถยนต์ผมเนี่ยที่ผมกำลังจะเอาลงเนี่ย
ตัวงามมันก็เป็นตัว
ถ้าผมฟุกร่ำรวยพี่เอาคลิปนี้ให้ผมดู
ลำเบียดตามบ่ล่ะ
แล้วพี่บอกว่าพี่ลำบากเนี่ยผมเอาเงินให้
คนเมืองเหนือมันกับบอนตาบอนอยู่ไล่ๆมันก็เบิ่ง
ช่วยกัน นะครับถึงเลขว่าเนาะทางบุญ
ได้บนได้ล่าง
โอ้โหไปได้เพิ่นมาไหวเพิ่นได้บนในล่างเจ้าของสำนักมาถือเจ้าบาท
ทะเบียนรถอาจารย์
อ๋อเห็นลงรูปรถมาครับ
ได้ปู่บอกด้วย
เนี่ยเห็นไหมพี่เขามาไหว้เนี่ยเขาก็ถูกคนที่ศรัทธา
คนที่ไปดูอัน ผมสัมภาษณ์ได้ปะ
บ่อะไรค่ะว่าอยากเขาบอก เดี๋ยวรออาจารย์
ครับยินดีด้วยนะครับ อาจารย์กับหมาขี่รถ
ทุกวันก็ได้ลาว
อ๋อ นี่เพื่อนมาไหว้ปู่พี่น้อง
อันเลขกันน้ำบน
เพื่อนก็ถือบนถือล่างเด้
ออมสินเนาะ
เจ้าของสำนักมาถือเพื่อนได้เลขรถเพื่อนมานะครับ
ที่ออกเล่ามัน
อ่ะเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ
ขึ้น
เอาพี่น้อง กลับมาแล้วกลับมาแล้วเอา iPad ได้ดิ โอ้พี่ดิ
จะตรวจ
บอตรวจไหนเนี่ย
ผมเนี่ย
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อกลับมาก่อนกลับมาก่อนเมื่อกี้ อาจารย์ไปรับ ลูกศิษย์รับ FC นะครับเพราะว่าเพื่อนมาไหวปูเพื่อนก็ได้บนล่างนะครับ อาจารย์อย่าไปสนกับความคน เวลาถูกก็ว่าดีไม่ถูกก็ให้เขาไปดู อาจารย์อื่นสู้ๆอย่ายอมแพ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ตามต่อเนาะ อ่ะมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ผมคิดให้แป๊บหนึ่งงวดหน้าน่ะง่ายเลยสำหรับผม ง่ายทุกงวดละ <laughs> ว่าถึงจะเคลียร์ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องอันนี้6 8บวก8ได้6แล้วเนาะ นี่7อันนี้6อันนี้6เฮ้ย อันนี้5 6 5 7 6 6 6 7 5 6 7 5บ่พี่น้อง ผมเอาสูตรใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็ไอ้จริงๆไอ้สูตรนี้เข้ามาแล้วแหละ7-8 งวดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอามันเป็นตัวเด่นเห็นไหมในชุดของผมมันจะมี25 27 57เห็นไหมมันไปเข้าสูตรที่3ก็คือ7นะครับมันไปเข้าแค่7ตัวอื่นมันไม่ยอมมาเอาเป็นว่า อันนี้5อันนี้5เอา5ขึ้นเลย อ่ะ16นั่นคือไปไวไฟบานแม่ปะเนี่ย เสียงเสียบ่ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้มาอยู่ โทษทีครับไวไฟหลุด
สวัสดีครับคุณประพันธ์
อ่ะโอเค ไปต่อนะครับไปต่อ ออมสินตรงๆคำนวณล่วงหน้าได้เลย ล่วงหน้าได้เลยเหรอครับ พี่มันเป็นแนวทางครับมันเดากันทั้งนั้นนั่นแหละพี่ เนาะถ้าคุยแบบนี้ ดูผิดปีเชื่อไหมไปดูคลิปอาจารย์ปี25ถูกเต็มเต็ม87 <laughs> เบิ่งผิดคลิปแล้ว <laughs> ถือเสย
ดวงดีแหละ
<laughs> ดวงดีครับ มันเป็นแนวทางนะครับทุกคนใช้สตินะ มันเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ มันเป็นแค่แนวทาง โอ้ยไม่ที่คำแล้วอ่ะ1 พฤศจิกาอาจารย์ชอบ 5เฮ้ย16
16
พฤศจิกาอาจารย์มากหาพี่น้อง หาช่องไม่เจอไม่งั้นได้ออมสิน พี่กดติดตามไว้เลยครับถ้าเวลาพี่ๆหาผมไม่เจอส่วนมากผมจะสิงสถิตอยู่บ้านหลังสีฟ้าออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่ผู้ติดตาม1 ล้านนะครับ เดี๋ยวเขาได้แล้วอยู่หัวเขาได้ตัวเดียนตัวเดียวหนึ่ง5อันนี้9เป็น6ตัวนี้เป็น6ตัวนี้เป็น6 6กระเด็น7 7กระเด็น อ่ะผมได้ตัวเดียวเลย ผมเอา5ขึ้น5 6เดี๋ยวผมเอาหา6หรือหา7ป่ะ57ว่าวะแก้มือวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนผมเลือกแป๊บหนึ่งเฮ้ย56พี่ออกดูแต่ว่า56นี่57 67อีกตัวหนึ่งเป็น59เลย มา กันนะ หรือหาหนึ่งดีวะ59หรือหาหนึ่งดีวะว่าเป็นหยังมากคักหาหนึ่งใจน้ำตัวก็ได้ อ่ะ โอเคได้แล้วมาพร้อมนะครับทุกคน16 พฤศจิกา นะครับความชอบความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกตัวไหนช่วงนี้มันไม่เข้าย้ำช่วงนี้มันไม่เข้าผมพูดชัดเจนจากอาจารย์นอตตี้ ช่วงนี้มันไม่เข้า ไม่ตามก็ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนไม่ตามก็ได้เพราะว่าไม่มีใครไปบังคับนะ มันนี่อยู่ในกระเป๋าของเราเราไม่ตามเราไม่เสียเป็นแค่แนวทางเท่านั้นผมยืนยันคำเดิม ไม่รู้ว่าออกอะไร นะครับ เป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยถ้าจะตามแล้วมาด่าผมทีหลังอย่าตาม นะครับเพราะผมไม่ได้บังคับฉะนั้นใครชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ และผม ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับเป็นแนวทางเนาะทุกคนเข้าใจเนาะถ้าเข้าใจแล้ว16 พฤศจิกา 2568 อาจารย์มักอย่างส่วนตัวอาจารย์ชอบ5รอบนี้ เปลี่ยนใหม่เลย ปกติสูตรเดิมจะเป็น6นะครับ6กับ7แต่ว่าผมเอา5มา ผมมักหาพี่น้องมีหาอย่างแน่56นี่56นี่ผมเลย57 67 อันนี้ความชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็59 ทันไหมอ่ะช้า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 ๆเอาแบบช้าๆ16พฤศจิกาอาจารย์นอตตี้มักอีหยังอาจารย์มักหาพี่น้อง หาหยังแน่56 57 67 59 56 57 67 59ทันเนาะ ช้าๆอีกรอบ56 57 67 59ซ่าคักแน่บัดนี้แดดแง่ตา มีแต่แดดแท้เข่าตาความหักคือว่าเข่าอย่างเทีย ถ้านอตบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบนะ ผู้สาวลองเพลงให้ <laughs> เฮ้ยออกลูกตอก สามที่นั่ง ฟังดีๆ เฮ้ยฉันได้คิดอยู่567 597 567แล้วก็597นี่กลับหัวเลย567 597แต่มีตัวหนึ่งที่ผมขอแถมให้ ผมขอแถมให้5115ผมแถมให้ จบแค่นี้จบ อ่ะ ทันไหมตัวแถมผมบอกแถมมาไหนตัวมักคักก็คือ51อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ฝากไว้ นะอ่ะเอาใหม่16พฤศจิกา2568ความชอบส่วนบุคคล อีหยังก็ได้อาจารย์มักหา อีหยังก็ได้อาจารย์มักหา56 57 67 59 56 57 67 59สามที่นั่ง สามตัวละ567 597 567 597มักคัก มักคัก56กับ51มักคัก56กับ51โอเคไหมถ้าโอเคพิมพ์ว่าขอบคุณให้หน่อยครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้ง รอแบบนี้สงสัยว่าน่าจะเข้าเด้อขอบคุณครับผู้ใดว่ารอขอให้ถือรางวัลที่หนึ่ง ขันว่าถือกับแคปรูปมาเดี๋ยวเอาเงินให้ ก็อย่าลืมนะใครที่แคปหน้าจอไว้วันนี้ ถ้าพี่ได้มาสำนักพี่เอารูปให้ผมดูบอกว่าในวันที่อาจารย์ไม่มีใครดูน่ะหนูดูอาจารย์นะเดี๋ยวผมให้ฟรีไม่ทูบก็กำไรแหละผมจะให้ฟรีปลุกเสกให้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสงสารอาจารย์นอตตี้ยังขอบคุณนะครับสำเนียงสอภาษาขอบคุณนะพี่จ๋าพี่บีพี่ๆทุกคนเลยขอบคุณนะครับ